ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก ที่ติดตามรายการของผม ทนายโสนิสุวรรณี วันนี้รายการ ปฏิวัติ การเมืองไทย ให้พ้นจาก การเมืองสามานย์ เข้าสู่ประชาธิปไตยของปวงชน เพื่อคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นของคนไทย เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของประเทศไทยร่วมกัน ดำเนินรายการโดยผมเช่นเคยครับ ทนายโสนิสุวรรณี พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมทำรายการกับผู้ฟังรายการพี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก อยู่ในขณะนี้ เป็นห่วงเวลาที่ ความหวัง ที่เป็นความหวังอันบันเจิด ของพี่น้องชาวไทย ในการที่จะเห็นการเมืองของเรา ได้ก้าวเดินไปตามคันลองคองธรรมของการเลือกตั้ง คันลองคองธรรมที่ว่านั้นก็คือ พรรคการเมืองใดที่มี คะแนนสนับสนุนจากประชาชนเป็นเสียงข้างมาก ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คำว่าจัดตั้งรัฐบาลก็คือจัดตั้งอำนาจการบริหารจัดการประเทศ ตามแนวนโยบายที่ ได้ดำเนินการไว้ก่อนช่วงหาเสียง นะครับ นั่นคือครรลองคองธรรมที่ ประเทศที่ใช้ระบบการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยนำมาใช้ นะครับ แต่ว่าความหวังเช่นนั้นในประเทศไทย ในต้นทางการเลือกตั้ง นะครับ ได้สลายไปเป็นที่เรียบร้อย ได้ดับสิ้นไปจาก ความพ่ายแพ้ ของพรรคก้าวไกล และพรรคร่วม สนับสนุนแปดพรรค จากการกระทำ ของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือก ที่มาจากการแต่งตั้งลากตั้งของคณะนายทหารคสช.นะครับ ร่วมกับ พรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนแต่ ร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่นกับกลุ่มอำนาจเดิมเช่น พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทย สร้างชาติ และพรรคภูมิใจไทยครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ในขั้นตอนนี้ เมื่อมันสูญสิ้นไปแล้ว นะครับ เราจะได้แลเห็น กระบวนการผมใช้คำว่า กระบวนการผันแปร หรือกระบวนการแปรสภาพ จากถูกให้เป็นผิด คำว่าถูกก็คือครรลองระบอบประชาธิปไตยมันได้มันต้องได้พรรคก้าวไกลเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล ทุกคนต้องสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสวหรือว่าจะเป็นผู้แทนราษฎร เพื่อให้เขามีมีความชอบธรรมนั่นจึงเรียกว่าครรลองคองธรรมครับ แต่ระบบการเมืองของไทยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลแปรสภาพ ผมจึงเรียกว่านี่คือการแปรสภาพ ของการทำ ถูกให้เป็นผิด ทำให้ครรลองอันชอบธรรมด้วยกฎหมาย ได้กลายเป็นสิ่งที่ผิดในสายตาของประชาชน คือไม่สามารถจัดรัฐบาลได้ครับ จนเรื่องนี้นำไปสู่ผมก็พูดในคลิปที่แล้วครับว่า สวที่ประชุมของรัฐสภาได้ใช้ข้อบังคับ ทำลายล้าง ข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ใช้กฎหมู่ของตนเอง ยกเลิกไม่ให้พิธาเข้าเป็นผู้ชิงนายกรอบสองรอบสามซึ่ง ในกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่มีนะครับ ผมเองก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ จนนำไปสู่สมาคมทนายความก็เห็นพร้อม เห็นพ้องต้องกัน อาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่สอนกฎหมายทั่วประเทศก็เห็นพ้องต้องกันว่าที่ประชุมรัฐสภากำลังทำลาย บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยอาศัยข้อบังคับ ในสภาซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายที่เล็กมาก ซึ่งในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายทั่วโลก เป็นสิ่งที่ยอมรับใน ไม่ได้ในสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้ครับ แต่รัฐสภาไทยก็ทำไปแล้วตอนนี้มีการนำเรื่องนี้เข้าไปสู่ผู้ตรวจการรัฐสภาและให้ผู้ตรวจการรัฐสภา ยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด นะครับ ว่า มติที่ประชุมข้อประชุมข้อมติของ วุฒิสภาและก็ สภาผู้แทนราษฎรนั้น ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ประเดี๋ยวพี่น้อง คนไทยจะได้รู้ เรื่องนี้เนี่ย มันก็ทำให้พี่น้องของเราได้แลเห็นว่า บ้านเมือง มันก็ยังมีคนที่มีความรู้มันมีคนเป็นกลางๆมีปัญญาชนที่จะไม่ยอมที่จะให้ มีการกระทำอะไรตามอำเภอใจไม่งั้นถือว่าเป็นการ กระทำอำนาจทางการเมืองตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจ ซึ่งเป็นธรรมชาติของ ระบบเผด็จการครับ เอาละครับ เรื่องของ คุณพิธา ผมจะ วางไว้แค่นี้ ผมจะขอถือโอกาส แลกเปลี่ยนกับพี่น้องชาวไทย ในประเด็นเรื่อง พรรคก้าวไกลได้มีมติที่จะส่งไม้ต่อให้กับ พรรค เพื่อไทยในฐานะ พรรคที่ได้คะแนนอันดับสอง ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป นี่ก็ถือว่าเป็นสิทธิทางการเมืองและเป็นครรลองทางการเมือง ที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย นะครับ ในระหว่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย ที่จะแสวงหา คะแนนสนับสนุนให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกคะแนนเพื่อการจัดตั้งรัฐบาล เราก็แลเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเพื่อไทย ไปคุยกับ ภูมิใจไทยอย่างไร เพื่อไทย นะฮะไปคุยกับชาติพัฒนากล้าอย่างไร นะครับแล้วผลสรุปออกมาอย่างไร พี่น้องที่รักและเคารพครับ สถานการณ์ทางการเมือง อนาคตบ้านเมืองของเรานี่จะมีรัฐบาลไหม ฝ่ายประชาธิปไตยจะจัดรัฐบาลได้หรือไม่ ถ้าจัดไม่ได้แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าจัดได้แล้วหน้าตาจะออกมาอย่างไร เนี่ยเป็นสิ่งที่ คนไทยทั่วประเทศทั่วไทยทั่วโลก จับตามอง เฝ้ามอง อย่างมีความหวัง ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็เฝ้ามองจับตามองอย่างมีความหวัง ว่าพวกเราจะสามารถที่จะ หาข้อตกลงร่วมได้หานายกรัฐมนตรีได้ แต่วันนี้เป็นที่ชัดเจนครับว่า อำนาจ ทางการเมืองได้แบ่งเป็นสองซีก ซีกแรกคือซีกรัฐบาลเดิมเขาเรียกว่าซีกเผด็จการอำนาจนิยมเก่า ยังไม่เปลี่ยนจุดยืนนะครับ คำว่าเปลี่ยนจุดยืนก็คือให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะได้เสียงข้างมากก็ก็ช่างครับ ซึ่งวิธีคิดอย่างนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับมันเป็นวิธีคิดที่พวกเราจะต้องมาตั้งคำถามว่ามันถูกหรือผิด วิธีคิดอย่างนี้เป็นวิธีคิดในความเห็นส่วนตัวของผมแล้วเป็นวิธีคิดที่ผิด เมื่อประชาชนแสดงเจตนารมณ์ข้างมากให้เขาจัดรัฐบาลก็ต้องช่วยเขา ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลกันขึ้นมาสิครับ เอาละครับ เมื่อพรรคก้าวไกลยอมให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นพรรครับเจตนารมณ์รับมอบอำนาจต่อไป มารอดูว่าจะได้รับการตอบสนองหรือไม่ ถ้าฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐเดิมไม่ตอบสนอง นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยของเรานั้น จะเดินมาถึง ทางตัน หรือเดดล็อกที่เขาพูดกัน เดดล็อกตัวนี้ก็คือสภาวะที่ไม่มีใครสามารถจัดรัฐบาลได้ ฝ่ายผู้มีอำนาจเผด็จการไม่ยอมให้ฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลได้โดยไม่สนับสนุน แต่ตัวเองก็ยืนยันจะไม่จัดรัฐบาลเสียงข้างน้อย นั่นก็แปลว่าลอยแพประเทศสิครับอย่างเนี้ย ลอยแพประชาชนเจ็ดสิบล้านสิครับอย่างเนี้ย ปล่อยให้นายกประยุทธ์รักษาการนายกรัฐมนตรี นะฮะแต่เพียงผู้เดียวและก็คณะเดิม สมการการเมืองมันจะออกอย่างนั้นครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ อนาคตของประเทศไทย ก็จะเดินไปแบบ อยู่ภายใต้การกำกับของอำนาจเผด็จการเดิมทั้งหมดครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถคาดคะเนได้ แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย จะฝ่าวงล้อมออกไปเปลี่ยนขั้วจับกับ พรรคฝ่ายรัฐบาลเดิม กลุ่มอำนาจเผด็จการเดิมโดยทิ้งก้าวไกล นะครับ สถานการณ์ทางการเมืองของเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ หลายคนถามว่าเกิดขึ้นได้หรือไม่ เกิดขึ้นได้ตลอดครับ พี่น้องประชาชนอย่างท่านอย่างผมเป็นเจ้าของอำนาจ ทางการเมืองก็จริง เป็นเจ้าของเงินภาษีก็จริง เป็นเจ้าของประเทศก็จริง แต่การเมืองไทย ของนักการเมืองของพรรคการเมือง เดิมๆเวลาได้อำนาจมาแล้ว ตอนต้นทาง ตอนปลายทาง เขาไม่สนแล้วครับ เขาพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ส่วนตัวเขาได้ บ้านเราเรียกว่าเกลี่ยเสียกัน มันทำให้ประเทศไทยของเราตกอยู่ภายใต้อำนาจการกดขี่อำนาจการบริหารอย่างไม่มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้า ไม่สามารถนำพาประเทศ ออกไปสู่ความเจริญก้าวหน้านำพาประชาชนออกไปพบนโยบายใหม่ๆ ที่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุณภาพสังคมได้ ก็เพราะพฤติกรรมความคิดของนักการเมืองเก่าๆนี่แหละครับ ครอบงำระบบการเมืองไทย ยิ่งตอนนี้ ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกทั้งอำนาจเผด็จการทหาร ทั้งธุรกิจการเมืองของพรรคการเมือง ทั้งนักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์และทั้งเจ้าสัวทุนผูกขาดรวมหัวกันกินบ้านเมืองผ่านระบบการเมือง โดยใช้กลไกรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละครับเป็นเครื่องมือ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือชะตากรรมของพวกเรา ผมจึงนำเรียนท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่เรา ไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ทิ้งเสีย ความยากจน หนี้สิน ความถดถอยของประเทศไทย จะเกิดขึ้นดำเนินการต่อไปโดยไม่มีเวลาที่เราจะเห็นจุดสิ้นสุดลงได้ครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ยิ่งตอนนี้ ถ้าเราไปดูเรื่องของสถานการณ์รอบบ้านของเรา เราจะพบสัญญาณปัจจัยลบซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างชัดเจน รัฐบาล อำนาจนิยมที่นำโดยทหาร และรัฐบาลชุดเดิม นะฮะ นำนโยบายต่างประเทศไปผูกไว้กับประเทศจีน ทิ้งห่างจากกลุ่มประเทศอเมริกาและยุโรป สิ่งเหล่านี้ได้ทำลายโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ได้ทำลายโอกาสในการสร้างสมดุลทางการเมืองให้แก่คนไทยในประเทศ สิ่งเหล่านี้ได้ทำลาย ศักยภาพที่คนไทย จะต้องได้ควรจะได้จากการไปคบค้าสมาคมจากอเมริกาจากยุโรป อย่างน้อยๆก็ตลาดการส่งออก อย่างน้อยๆก็ตลาดทุนทั้งหลาย พี่น้องที่รักและเคารพครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอยู่กับประเทศไทยของเราครับ วันนี้เราควรจะทำอย่างไรกัน พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือ ข้อคิดความเห็น ที่พวกเราควรจะต้องออกมาร่วมกัน เราในฐานะคนไทย ไม่ใช่ผู้เล่น ไม่อาจกำหนดการตัดสินใจ ในการจัดรัฐบาลได้แต่ผมเชื่อว่าการส่งเสียงของผมการส่งเสียงของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยการส่งเสียงของพี่น้องประชาชน จะทำให้นักการเมืองที่โง่เง่า ได้คิดกันขึ้นมา จะทำให้พรรคการเมือง ที่ไม่มีจิตสำนึก ต่อว่าชาติบ้านเมืองได้มีจิตสำนึกขึ้นมา ผมเองอยากจะพูดกับพรรค เพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นแกนในการที่จะทำให้ ทิศทางมันจบลงอย่างไร วันนี้ นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ โบราณนี่สมัยผมนี่เคยได้เรียนหนังสือ เขาสอนนิทานอีสป เรื่องนางกากี ที่คบชู้ แล้วเอาชู้มาฆ่าสามีตัวเอง หวังว่าจะไปอยู่กินกับชู้ นางกากีก็ทำตามชู้สั่งสุดท้ายแล้ว ก็โดนชู้ทำลาย เพราะชู้ได้บอกได้เลยว่าขนาดสามียังทำลายได้ มาหาเขา เขาเสพสมอารมณ์หมายได้เขาก็ทำลายทิ้งครับ นิทานอีสปเหล่านี้เกิดขึ้นสมัยพุทธกาลก็มีพรรคเพื่อไทย ผมอยากให้พรรคเพื่อไทยได้พิจารณา การกระทำใดๆก็ตาม ที่จะเป็นการผันผิดให้เป็นถูก การกระทำทางการเมืองใดๆ ที่จะแปรสภาพ ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นผลประโยชน์ของตนเอง โดยผิดหลักของประชาธิปไตย ผิดหลักนิติรัฐผิดหลักนิติธรรมกรรมย่อมสนองโดยทันที กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง กฎแห่งธรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง สังคมนี้ประชาชนเท่านั้นที่เป็นใหญ่แม้ผู้มีอำนาจ คิดว่าประชาชนไม่ได้เป็นเจ้าของผู้เป็นใหญ่แต่ประการใด ท่านกำลังคิดผิด ในแผ่นดินนี้ประชาชนเท่านั้น ที่ยืนยงคงสถาพร อำนาจทั้งหลายเป็นอำนาจชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นครับ อำนาจทางการเมือง อำนาจทางการเมืองจะอยู่ได้ยาวนานขึ้นอยู่กับว่าการได้มาซึ่งอำนาจนั้นถูกต้องตามกฎหมายตามทำนองของธรรม และการใช้อำนาจนั้น เป็นไปตามทำนองของธรรมเป็นไปเพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก ไม่เช่นนั้น กรรมจะตามสนองนี่เป็นประวัติศาสตร์การเมืองโลก อย่าว่าเป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยครับ ประเทศไหนก็ไม่ได้รับการยกเว้น หวังว่านิทาน นางกากี ที่ถูกพญามารหลอกใช้ จะไม่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ พรรคก้าวไกล ได้ผ่านการพิสูจน์มาพอสมควรในสนามการเลือกตั้ง ผ่านการพิสูจน์ว่าท่านชังชาติ ผ่านการพิสูจน์ว่าท่านชังล้มกษัตริย์ ผ่านการพิสูจน์ว่าท่านจะเอาประเทศอเมริกาเข้ามาล้างผลาญประเทศไทย พี่น้องที่รักและเคารพครับความจริงก็คือความจริง ผมมีความเชื่อมั่นโดยส่วนตัวว่า นักการเมืองรุ่นใหม่ ที่ก้าวขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ของการรักชาติรักประชาชน ไม่มีใครปรารถนาที่จะขายชาติขายแผ่นดิน ผมมองก้าวไกลในมุมดี